ตะกี้ซ้อมอยู่เลยเจ้าเดี๋ยวจะเอาแปลละ
บรรพบุรุษปากยอสอนลูกหลานปากยอในการหาเลี้ยงชีพ วันนี้พวกเราโรงเรียนบ้านแม่หลุได้นำเอาวิถีชีวิตมาจำลองผ่านการเต้นเล่าเรื่องราววิถีชีวิตในอดีตว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร ขอเชิญรับชมและรับฟังณบัดนี้ค่ะ ถึงเวลาแล้วลูกหลานเอ๋ย สายยาจึงจากเสียจากน้อง ลูกหลานเจ้าอยู่ไหน จงกลับมา จงกลับมาเตรียมพื้นที่เพาะปลูก หักหัก เก็บเอาไว้ให้น้องพยาไปมาโอเค โมปาตีตือโมปาตีตือละยาแต่บากว่าโพลิเปีย แต่บากว่าโพลิเปีย มาออทีมาออ มาออทีมาออ มาเนดาดีโพลี มือมือเมบามือเมบาเตเตเต มาลอจอเคโฮเจเบ มาลอจอเคโฮเจเบ มาลอเคโฮเบ จอจอเคจอ
ครับตะกี้หิ้วหญ้าแล้วนะครับคราวนี้จะนั่งข้าวโพดแล้วครับ
อาเอเนดีเดจอเด เลโท ปูมา เปเลโทปู นอเบจออินเลกโท นอเบจออินเลกโทนอเดจอเบโทเบโทนอเดจอเบโทเบโทนอ。